รถคันนี้
รถคันนี้นะครับเป็น Mazda นะครับ BT 50 ปี 2017 นะครับ
2017
ครับผมเครื่อง 2.2 เกียร์ธรรมดานะครับน้ำมันดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ
โอเค
ประหยัดน้ำมัน
ราคา
นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวใครน่ะหมอปลาใครน่ะ
ผมแย่
หมอปลาเหรอเนี่ย
ผมแย่เลย
โอ้ กูว่าแล้วผ้ากูหายไปไหน
พี่เล่นแล้วดังเอาดังเอาผมก็อยากเล่น
โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ยใส่อะไรเนี่ย
เมา
เมาเอามันไปเก็บดิมึงโอ้โห
ไอ้ที่ว่าเมื่อกี้ไม่ใช่มีของมีเขืองใช่ไหม
เมาค้าง
อ๋อเมาค้างนึกว่าเจอของ อ๋อ
เสียเล่เลยให้มาขุดดินข้าง
<laughs> ขุดดินแล้วมาทำขี้เกลืออะไรตรงนี้
ๆก็อยากรู้ว่าถ้าเล่นนี้เผื่อดังไง
เดี๋ยวได้ดังแน่เดี๋ยวดังแน่ ไปเลยไปโอ้โหเอาไปเก็บโอ้โหว่าแล้วจะหนักจะหนัก